สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเช่นเดียวกันวันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมา ที่วัดหัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับวันนี้เราก็จะเดินทางมา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมอยู่ที่อุโบสถนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตกันนะครับ สำหรับหลวงพ่อโตนี้เป็นพระพุทธรูป ลงสีทองสวยงามมากนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากประดิษฐานอยู่ในโบสถ์แห่งนี้ มาเป็นเวลานานแล้วนะครับสำหรับวัดหัวไทรนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอบางคล้า มีอายุมาโดยประมาณเป็น100 ปีแล้วเหมือนกันนะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ชมหรือว่าท่านที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ เดินทางติดตามพวกเรามาที่วัดหัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดเพราะว่าวัดหัวไทรนี้เป็นวัดเก่าแก่อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ บริเวณสถานที่ของวัดสะอาดเรียบร้อยลานจอดรถสะดวกสบายนะครับ แล้วก็สำหรับอุโบสถหลังนี้ก็มีการปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่เมื่อไม่นานนี้นะครับก็มีการทาสีปรับปรุงซ่อมแซมสวยงามมากเลยนะครับเราก็อยากจะขอเชิญ ชวนเชิญนะครับขอเชิญท่านที่ชอบทำบุญไหว้พระตามวัดถ้ามีโอกาสก็มากันเลยนะครับเพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป พวกเราก็ ขอเป็นสะพานบุญนะครับอาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทขอเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสเดินตามมานะครับ เดินรอยตามบุญนะครับ ตามพวกเรามาเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตามวัดไปสร้างบุญไปทำกุศลกันนะครับเพราะว่า รายการบุญนี้ ไม่จำกัดนะครับการสร้างบุญการทำบุญก็ทำตามกำลังศรัทธาถ้ามีเวลาแล้วมาเลยนะครับที่ วัดหัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณภายนอกของโบสถ์ก่อนนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสอากาศร้อนดีนะครับแต่ไม่เป็นไรพวกเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันกับพวกเรา สำหรับโบสถ์นี้นะครับมีลักษณะงดงามและสวยงามมากนะครับบริเวณหน้าบานประตูนี้นะครับเราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปในโบสถ์กันนะครับไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อโตที่ประดิษฐานเป็นองค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะครับ เพราะว่า โบสถ์ของวัดหัวไทรนี้เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากอีกโบสถ์หนึ่งเลยนะครับ ครับตอนนี้เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันยังไงก็ฝากด้วยนะครับถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เราก็จะนำเสนอสถานที่ของวัดต่างๆออกสู่สายตาท่านสาธุชนนะครับที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์นะครับก็มีพระพุทธรูปนะครับ ปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์ตรงนี้เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับมาน้อมสักการะบูชาตรงนี้บางคนก็อาจจะนำทองแผ่นมาปิดทองให้กับองค์หลวงพ่อนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าโบสถ์ ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าโบสถ์ไปข้างในเราไปด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมไปน้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโบสถ์หรือว่าในอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บริเวณเบื้องหน้าออกไปโน้นก็คือองค์หลวงพ่อโตที่ประดิษฐานอยู่บนฐานนะครับงดงามมากเลยนะครับ บริเวณด้านซ้ายด้านขวาก็มีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับ แล้วก็บริเวณตรงกลางก็ เป็นพระพุทธรูปบูชาประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าชั้นล่างลงมางดงามมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีความสนใจนะครับถ้ามีโอกาสติดตามพวกเรามานะครับที่วัดหัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็มีหลวงพ่อโตซึ่งเป็นองค์พระประธานแต่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับองค์หลวงพ่อนี้ลงทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าใครได้มีโอกาสหรือว่ามีบุญได้มาเราถือว่าท่านผู้นั้นมีบุญที่สุดที่มาถึงนะครับ เพราะว่าตามคำบอกเล่าคนส่วนใหญ่จะเล่าว่าถ้าใครมาบนบานศาลกล่าวที่นี่มักสำเร็จแทบจะทุกเรื่องเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ตามมานะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อโตเป็นที่เรียบร้อย แล้วในตอนนี้เราก็ เพื่อเป็นการถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันถ้ามีเวลาก็ติดตามพวกเรามานะครับ วัดหัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับวัดหัวไทรนี้เป็นอีกวัดหนึ่งเลยนะครับที่มีความเจริญดีพอสมควรแล้วในขณะนี้อยู่ติดกับถนนรถวิ่งนะครับทางด้านทิศตะวันออกก็เป็นถนนนะครับแต่ทางด้านทิศตะวันตกก็เป็นแม่น้ำบางปะกงสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใดมีความสนใจมาได้เลยนะครับมาได้ทุกวัน มาเยี่ยมชมบริเวณ สถานที่แล้วก็มาทำบุญไหว้พระ เดี๋ยวช่วงท้ายๆรายการเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับที่อยู่บริเวณด้านหลังโบสถ์ออกไปนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับ อย่างน้อยๆ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วก็จะทำให้ท่านมีความสุขไปกับพวกเราโดยการช่วยกันเผยแผ่หรือว่าเป็น สายบุญนะครับมิฉะนั้นเราก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยกันเผยแผ่วัดวาอารามและสถานที่ต่างๆให้ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับเพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ สำหรับองค์พระประธานนี้เป็นลักษณะ เป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามแล้วลงทองงามมากเลยนะครับงามมากเลย เราก็อยากจะขอชวนเชิญนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาส ตามพวกเรามาครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าฐานนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าพระพุทธบูชานะครับ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาก็จะต้องมากราบไหว้ขอพรกันที่นี่ทั้งหมดนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็ มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ สำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วเพราะว่าเป็นรายการบุญทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆและผู้ชมบางท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีอะไรหลากหลายเลยตรงนี้ ก็ได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเราเพื่อวัดเพื่อพระพุทธศาสนา เป็นการเผยแผ่ช่วยพระศาสนาให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่วัดก็มีแต่พระพุทธรูปนะครับ ที่จะนำออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนได้ดูได้ชมกัน ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อโตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นองค์ลงทองนะครับ สีเหลืองงดงามมากเลยแล้วก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ล้ำค่าจริงๆตรงนี้ถ้าใครได้ชมแล้วเราบอกเลยว่าท่านมีบุญที่สุดเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำพาให้ท่านผู้ชม แล้วก็เพื่อนๆนะครับได้ดูได้ชมกันเพราะว่าวันนี้เป็นรายการบุญจริงๆแล้วก็มาที่วัดหัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเพราะว่าจริงๆแล้วอุโบสถหลังนี้ก็มีการพัฒนาใหม่ เมื่อปี2ปีนี้เองนะครับ ก็ ซ่อมแซมใหม่ทาสีสวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากเราก็อยากจะขอเชิญชวน เพื่อนๆที่มีโอกาสก็ติดตามพวกเรามานะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมอาจารย์นัทก็ จะพูดคุยบรรยายไปเป็นช่วงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ พี่น้องประชาชนก็มากันน้อยนะครับเพราะอากาศร้อนมาก แต่ถ้าเป็นตอนเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆจะมีคนหน่อยนะครับแต่ถ้ากลางวันแดดร้อนนี้คนจะน้อยมาก ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าฐานของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากพี่น้องประชาชนในย่านหัวไทรจะให้การเคารพนับถือกันเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ส่วนช่วง ที่เรานำพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณวัดหัวไทรนี้ก็ได้มาติดตามชมกัน ในช่วงของเวลา นะครับ พรหมวิหารสี่ สร้างบุญทำกุศลตามวัดนะครับแล้วก็ มากัน รายการพรหมวิหารสี่นี้ก็ จัดทำขึ้นมาเพื่อพี่น้องสาธุชนและพี่น้องประชาชนที่ชอบดูในช่อง YouTube นะครับ เราก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวัดเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาทุกสถานที่ที่เราไปเราก็จะพยายามนำเสนอออกมาให้ อย่างดีนะครับให้ดีที่สุดออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับ สำหรับพี่น้องสาธุชนที่ ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับบางท่านก็อาจจะรู้บางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่า ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงอยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี้แหละครับเราก็ทำด้วยใจรักเพื่อเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงที่ วิหารของพระพุทธเจ้าเปิดโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ก็ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลยนะครับชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ ครับนี่แหละคือพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับจะบนบานศาลกล่าวอะไรก็สำเร็จนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็ นำสิ่งดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันสำหรับในคลิปนี้นะครับถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับ ถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ครับสำหรับช่วงนี้ก็ บรรยากาศอากาศร้อนนะครับ ตะวันคล้อยบ่ายลง เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะอำลาพาจากเพื่อนๆและผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมา ชมกันใหม่นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาจากกันไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจารย์นัทก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองเราหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ